I hurt myself today to see if I still feel. I focus on the pain, the only thing that's real. The needle tears a hole, the old familiar sting. Try to kill it all away, but
พวกเรามาเรียนซัมเมอร์กันเถอะ เย้
ป.1 MCP Summer นี้ได้อะไร
เรียนรู้ปรับตัวเข้าสังคม
ฝึกตรรกะทางคณิตศาสตร์
พัฒนาทักษะทางภาษา
เสริมสร้างสมรรถภาพทางกาย
สร้างสุนทรียภาพและความคิดสร้างสรรค์
ป.2 MCP Summer นี้
มาพัฒนาทักษะสมอง 5 ด้านกันจ้า
พัฒนาทักษะด้านการมองและไหวพริบ
พัฒนาทักษะการเคลื่อนไหวและประสาทสัมผัส
พัฒนาทักษะด้านสมาธิการจดจ่อ
และความจำ
พัฒนาทักษะด้านการฟังและภาษา
พัฒนาทักษะด้านอารมณ์และสังคม
พัฒนาทักษะสมอง 5 ด้านครูป.2 ช่วยอยู่ได้
คุณครูคะ summer นี้ป.3 ได้อะไรครับ
ป.3 MCP Summer เตรียมความพร้อม ยกระดับเพิ่มความรู้สู่สนามแข่งขัน
โอ้ยยากจังเลย แล้วจะทำยังไงดีครับ
เรื่องสอบต่อไปนี้ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
ต้องฝึกทักษะภาษาให้เชี่ยวชาญ
ต้องเสริมความสามารถในการคิดคำนวณ ต้องฝึกการตัดสินใจใช้เหตุผล
และต้องอาศัยประสบการณ์ในการทำข้อสอบรอบด้าน
ว้าว
มา
เด็กๆไปคว้ารางวัลแข่งขันกับครูป .3 เย้
ป.4 จะเรียนอะไรดีคะ
ป.4 MCP Summer นี้มาเสริมทักษะสำคัญสำหรับเด็กยุคใหม่
ให้รู้การสื่อสารที่ดี
ฝึกเป็นคนมีวิจารณญาณ
ฝึกทักษะการแก้ปัญหา
รอบรู้โลกเทคโนโลยี
ฉลาดสร้างสรรค์นวัตกรรม
มาพัฒนาทักษะเด็กยุคใหม่กับครูป.4 กันนะคะ เฮ้
ป.5 MCP Summer นี้มีอะไรดีๆจะบอก
พัฒนาทักษะสู่ความเป็นเลิศ เตรียมความพร้อมสู่ห้อง gifted
ส่งเสริมความเป็นอัจฉริยภาพ ฝึกประสบการณ์สู่สนามแข่งขัน
เจาะเนื้อหาเน้นเทคนิคเพื่อเพิ่มเกรด
ครูป.5 พร้อมส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพเด็กๆสู่ความเป็นเลิศแล้วครับแล้วเจอกันซัมเมอร์นี้
ป.6 MCP Summer นี้ได้อะไร
MCP Summer นี้ไม่ควรพลาด เจาะลึกเสริมเทคนิคการทำข้อสอบแบบเข้มข้น วางแผนการเรียนเพื่อพิชิตเป้าหมาย
เตรียมความพร้อมเข้าสู่รั้วมัธยม
และส่งเสริมศักยภาพสู่ความเป็นเลิศ
เด็กป.6 พร้อมหรือยังครูป.6 พร้อม
พร้อมมากค่ะ
กิจกรรมภาคบ่ายพร้อมส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพ 8C สำหรับเด็กยุคใหม่ มีกิจกรรมที่หลากหลายให้นักเรียนเลือกตามความสนใจได้เลยครับ
Critical thinking and problem solving Creativity and innovation Collaboration, teamwork and leadership Communication, information and media literacy Cross-cultural understanding Computing and ICT literacy. Career and learning skills. Compassion.
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองและนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับอาหารกลางวันในช่วง Summer Course นี้นะคะ ทางโรงเรียนมีบริการจัดอาหารให้กับนักเรียนครบถ้วนตามคุณค่าทางโภชนาการ เพื่อท่านผู้ปกครองจะได้คลายความกังวลใจ ทางโรงเรียนยินดีดูแลเด็กๆ ตลอด Summer Course 13 มีนาถึง 9 เมษายน รวม 20 วันในราคาเพียง 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ ทางทีมงานโภชนาการยินดีให้บริการค่ะ แล้วพบกันนะคะ